โอ้ยขึ้นเยอะมากเลยเนี่ยตำไม่รู้จะใส่อะไรได้ใส่นู่นนิดนี่หน่อย ก็กลัวลูกค้าจะว่าอีก มะเขือเทศ พริกขี้หนู กุ้งแห้ง ถั่วลิสง กระเทียม โอ้ขึ้นทุกอย่าง ผงชูรส มะละกอมะละกอมะละกอน่ะขึ้นอยู่แล้วขึ้นเป็นเท่าเลย เอ้ยน้ำปลาตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงแพงมาก ไม่มีของด้วย จาก2 เหรียญเป็น5 เหรียญ
นันทชกรจารุธรรมกร หรือแม่ออสเจ้าของร้าน The Best ส้มตำที่ตลาดอาหารวัดไทยเพื่อชุมชน และเจ้าของร้านอาหารไทยวาเล่เลสเตอรองที่เมืองแชสเวิร์ธรัฐแคลิฟอร์เนีย บอกถึงการเปลี่ยนแปลงของราคาวัตถุดิบส้มตำและอาหารไทยที่มีราคาเพิ่มขึ้นเกือบทุกชนิดในช่วงที่ผ่านมา
$17 please.
เช่นเดียวกับกีรติจารุธรรมกรลูกสาวที่ดูแลในเรื่องต้นทุนราคาอาหารของร้านยอมรับว่าราคาวัตถุดิบที่ใช้ประกอบการทำส้มตำเมนูหลักของร้านนั้น หลายรายการมีราคาเพิ่มขึ้นสูงกว่าเท่าตัว
ต้นทุนของทุกอย่างขึ้น 50% ค่ะ ของทุกอย่างที่เราซื้อ
ตีคร่าวๆ
ขึ้น 50% ไม่ต่ำกว่า 50% ทุกอย่างขึ้นเป็น2เท่าของสมัยก่อนที่เราเคยซื้อ
ส้มตำไหมคะตำไทยตำลาวมีนะคะ
ส้มมะขาม แต่ก่อนลังไม่ถึง100ตอนนี้ขึ้นมา 130 ชูรสที่เราใช้แต่ก่อน
ตำซั่วตำปู ตำ
กระสอบหนึ่งไม่เท่าไหร่ตอนนี้ขึ้นมา 125เหรียญ
ข้าวโพดไข่เค็ม
อย่างสมมติกระเทียมนะคะ กระเทียมปกติถุงหนึ่งถุงใหญ่ๆที่เราซื้อมาเนี่ยตกถุงละ9เหรียญ ที่เมืองไทยก็เทียบกับ300บาท เนาะ9เหรียญกว่า300บาท ตอนนี้เขากระโดดขึ้นมาเป็น20-25เหรียญ คือมันกระโดดค่อนข้างสูง
กิรติบอกว่าแม้ต้นทุนจะสูงขึ้น แต่ราคาส้มตำที่ขายให้กับลูกค้านั้น ทางร้านยังคงราคาเดิม เพื่อรักษาฐานลูกค้าที่มีทั้งชาวไทยและชาวอเมริกันในลอสแอนเจลิสมาคอยซื้อหาอยู่เป็นประจำ
ตอนนี้ที่ร้านของเราไม่ได้ขึ้นราคาอาหารนะคะ ยังเป็นราคาเดิม ซึ่งเมื่อ 5 6 7 ปีที่แล้วยังเป็นราคาเดิมค่ะ เพราะว่าเราต้องการจะ save ลูกค้าให้ได้มากที่สุด เพื่อไม่ให้ลูกค้าได้ไปร้านอื่น แต่ร้านอื่นเขาเริ่มทยอยขึ้นราคากันแล้ว เพราะว่าเขาไม่ไหวกับเรื่องอาหารค่ะ
เช่นเดียวกับณัฐินีแสนสะดีเจ้าของร้านอาหารตามสั่ง ร้านอิ่มอร่อยในตลาดวัดไทย ก็ยังยืนยันที่จะคงราคาไว้ แม้ต้องรับภาระต้นทุนวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้น เพื่อให้อยู่ในราคาที่ลูกค้ายังเข้าถึงได้
สมัยก่อน เคยซื้ออยู่ที่70แล้วก็เพิ่มเป็น80เมื่อวานนี้ซื้อก็104เหรียญ หนึ่งลังอ่ะใช่ใช่ก็เนื้อไก่เนี่ยก็จะแบบ โดยเฉพาะน้ำปลาทุกอย่างที่มาจากเมืองไทยราคาก็จะขึ้นหมดเลยเพราะว่า มันติดอยู่ตรง <laughs> ท่าเรือทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ร้านเราก็ยังให้ปริมาณเดิมแล้วก็เราก็ถือว่าโอเค ทำเพื่อลูกค้าเราไม่ได้ทำเพื่อกำไร
คือส่วนใหญ่อะเขาจะค่อยๆขึ้นราคาแบบว่า จานหนึ่งก็เพิ่มขึ้นทีละเหรียญ2เหรียญแต่ว่าในระดับขนาดของอาหารที่มาก็คือยังต้องเท่าเดิมคุณภาพต้องเท่าเดิมคนก็จะยอมจ่ายก็แต่ว่าบางที่อย่างเงี้ยเขาลด จำนวนอาหารลงแต่คงราคาเท่าเดิมมันก็เหมือนกับกินเราไม่คุ้มคนส่วนมากก็จะเลือกกินร้านที่ขึ้นราคาแต่ได้คุณภาพและปริมาณอาหารเท่าเดิมแต่ว่ายังไม่ตอนนี้ยังไม่เคยเจอที่ขึ้นราคาเป็นเท่าตัวแต่อาจจะกระโดดมาเป็นเพิ่มมาอย่างละจานละ2เหรียญ3เหรียญอย่างเงี้ยคือจะอันเนี้ยเจอหลายร้านมากค่ะ
ก็ต้องยอมรับนะคะว่าขึ้นเพราะว่าทุกอย่างค่าครองชีพมันก็สูงขึ้นในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาวะเศรษฐกิจเงินเฟ้อที่มันแบบว่าถ้าเราเปรียบเทียบดูจาก หลาย ๆ ยุคหลาย ๆ สมัย คนที่เกิดใน generation เราตอนนี้ก็คือค่อนข้างยากลำบากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อะราคาอาหารราคาน้ำมันหรือทุกอย่างเนี่ยค่ะ มันก็ปรับขึ้นสูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นราคาค่าเช่าบ้านหรือว่าราคาบ้านต่าง ๆ อย่างเงี้ยค่ะ
ราคาสินค้าในตลาดแล็กซีและตลาดบางรักแหล่งช้อปปิ้งวัตถุดิบอาหารของพ่อค้าแม่ค้าและชาวชุมชนไทยในลอสแอนเจลิส พบว่านอกจากราคาของกินของใช้จะสูงขึ้นเกือบทุกรายการแล้ว ยังพบว่าสินค้าหลายชนิดที่ต้องนำเข้าจากเมืองไทยและประเทศในแถบเอเชีย ซึ่งเป็นวัตถุดิบจำเป็นในการทำอาหารไทยก็มักจะขาดตลาด
แป้งขนมครก
ทำให้ทางเลือกในการหาซื้อสินค้าที่ต้องการมีข้อจำกัดมากขึ้น
ขาดตลาดค่ะขาดหลายอย่างแล้วก็ราคาแพงด้วย น้ำปลา น้ำตาล นี่ก็
นี่ก็ขาด
น้ำตาลก้นหอยก็ไม่มี ปกติเราใช้น้ำตาลก้นหอยค่ะ ล่าสุดไข่ตอนนี้ขึ้นไปถึง 34 เหรียญแล้วค่ะ จากกล่องละ 15 16 17 18
แล้วทำไมทำให้สินค้ามันไม่มีออกมาขาย เสร็จแล้วพ่อค้ามันก็ต้องเพิ่มราคาขึ้น พอเพิ่มราคาสินค้าขึ้น พวกซีอิ๊วน้ำปลาปกติก่อนนี้ประมาณบาท2 บาท เดี๋ยวนี้ขึ้น 4-5 บาท อย่างพริกนี่เดี๋ยวนี้ขึ้นเป็นเท่าไหร่8.99 บาท ต่อปอนด์ก่อนนี้4 บาท 5 บาท
รายงานจากสำนักข่าวรอยเตอร์ระบุว่าในเดือนที่ผ่านมาราคาสินค้าผู้บริโภคในสหรัฐปรับขึ้นสูงสุดในรอบ 40 ปี ปัจจัยสำคัญคือนอกจากอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาแล้ว สถานการณ์สงครามรัสเซียบุกยูเครนยังส่งผลต่อราคาต้นทุนน้ำมันปรับเพิ่มสูงขึ้นกว่า30% อีกด้วย นอกจากนี้กระทรวงแรงงานสหรัฐรายงานว่าดัชนีราคาผู้บริโภคของสหรัฐปรับขึ้น0.8% ในเดือนที่ผ่านมา และในช่วงเดือนมีนาคมของปีที่แล้วจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ของปีนี้ดัชนีราคาผู้บริโภคสหรัฐเพิ่มขึ้นแล้วถึง7.9% ซึ่งเป็นอัตราเพิ่มสูงสุดนับตั้งแต่เดือนมกราคมปีค.ศ. 1982 หรือกว่า 40 ปีก่อน มาตรการตอบโต้และคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจของสหรัฐและประเทศตะวันตกที่มีต่อรัสเซียก็กลายเป็นปัจจัยหนุนที่ทำให้ค่าครองชีพทั่วโลกสูงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สุภกิจ ภัทรธีรานนท์ พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย รายงานครับ